กามมาเท่าไหร่ฮะ เอา38เว้น
อเห
อเห15ใช่ไหมคะ
ปัญจทวารา
เดี๋ยวนะ
ลา จิต
กามจิต
ลบอเห
38เว้นอเหตุกะวิบาก 15ปัญจทวาราวัชนะจิต1แล้วก็มี
กับปัญจ
อะไรอีกคะ มหคตะ
27
27เลยโลกุต
ตระ40
40ครบแล้วนะคะ105คือดูภาพรวมก่อนนะเดี๋ยวจะหาวิธีให้อีกนะคะมีวิธีอีก ต่อไปค่ะวิริยะปีติ แล้วก็ปิติปิติอยู่ในนี้ได้ด้วยไหมเดี๋ยวดูนะปิติอยู่ในจิตได้กี่ดวงนะปิติ
51
ปิติอยู่51ดวง เป็นโสมนัสหมดเลยใช่ไหมคะ โสมนัสนะโลภะโสมนัส4เพราะว่าโสมนัสเขาบอก18ใช่ไหมคะดูบนกระดานนะโลภะโสมนัส4โสมนัสสันตีรณจิต1โสมนัสหสิตุปปาทจิต1มหากุศลโสมนัส4มหาวิบากโสมนัส4มหากริยาโสมนัส4โสมนัสที่อยู่ในนี้เรียกว่า
78
กามโสมนัส
ตามสมนัต
18
18
เนี่ยเรียกว่ากามโสมนัส18เพราะว่านี้12ใช่ไหมคะ
6 7 8
อย่างเงี้ยนะ และทีนี้ปีติมาอยู่ในนี้อีกค่ะเนี่ย ปฐมฌาน11ทุติยฌาน11ตติยฌาน11ถึงแค่ตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับองค์ฌาน นะเพราะว่าองค์เนี้ยองค์ที่4เนี่ยมันเป็นสุของค์ฌาน ดังนั้นปีติมันมาอยู่แค่ถึงตรงนี้ค่ะ ปีติอยู่ถึงแค่ฌานที่3เนี่ยฌานที่4เนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะปีตินะมีสุขเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีอยู่แค่3แถวนี้ปิตินะคะ ก็คือ11 3เป็น33เนาะกามโสม18แล้วก็ปฐม11ทุติ11ตติ มีแค่นี้เองค่ะปิติ คือหมายว่าปิติเข้าไปได้ เข้าใจใช่ไหมคะปิติเข้าไปได้ในจิตเหล่านี้51ดวง ไปอยู่หมดเลยใน51เนี้ยก็คือ โลภะโสม4มีปิติได้ทุกดวง สมนัสสันติรณจิต1มีปิติ สมนัส หาสิตุปทจิต1อันนี้มีปิติเข้าใจใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนของเนี่ยโสมนัส ที่เป็นมหากุศลมหาวิบากมหากริยาอย่างละ4เข้าไปได้หมดเลย ต่อไปสุดท้ายอ่ะตัวฉันทะ ฉันทะ
101
ฉันทะ101มีอะไรบ้างฮะ
กามติ 34
กาม34อันนี้เว้นเยอะนะคะเนี่ย เว้นอเหใช่ไหมฮะ เว้นอเห อเห18นะ แล้วก็โมหะ2ใช่ไหมคะเว้นกี่ดวงฮะ เว้น20กาม24กาม24นี่มี อกุศล10ใช่ไหมคะเพราะว่าเว้นโมหะ2ถูกไหมคะมีอกุศล10อกุศล10แล้วก็มีอเหไม่มีเลยมาที่กามาวจรโสภณะทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ24นะ24ข้างบนนี้10เว้นโมหะ2ที่ไม่มีฉันทะนะ เอาง่ายๆคือฉันทะอยู่แค่10นี้10ดวงนี้ แล้วก็ฉันทะมาอยู่กลุ่มนี้ แล้วก็ฉันทะมาอยู่ที่นี่หมดเลย ใช่ไหมคะมหคตจิตด้วยใช่ไหมคะ27บวกกับอีก40ใช่ไหมคะได้101ถูกนะฮะ นี่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นในจิตทั้งหมดที่พูดถึง นะจิตทั้งหมด121ดวง ถ้าเอาเจตสิก ที่เป็นปกิณกะเหล่านี้ที่เรากำลังหาเนี่ยเป็นปกิณกะเจตสิกทั้งหมด6เลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เขาจะเข้าไปในจิตไม่เท่ากันใช่ไหมคะ วิตกมีทั้งหมดแค่55ดวงที่เขาเข้าไปอยู่ด้วยได้ เนี่ยค่ะ มาอยู่แค่55วิจารก็แค่66ไม่เท่ากันแล้วนะ อธิโมกข์110เลย วิริยะ105เห็นไหมฮะ ปิติ51เองฉันทะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่ในจิตไม่เท่ากัน เรียกว่าปกิณกะ คือเรี่ยรายโดยทั่วไป ไม่เหมือนสัพพะจิตตะสาธารณะเจตสิก7ดวง ที่มีผัสสะเวทนา สัญญา เจตนา เอกคตาชีวิตินทรีย์และมนสิการ ทั้ง7นี้เข้าได้หมดทุกดวงเลย แต่พอมาตรงปกิณกะก็คือกลุ่มของเนี้ยวิตกวิจารอะไรพวกเนี้ย เขาจะเข้าไปในจิตไม่เท่ากัน แต่ทั้งหมดมีเหตุผลนะคะ เพราะอะไรถึงเข้าได้ เพราะอะไรถึงเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เหตุผลยังไม่อธิบาย <laughs> ถ้าอธิบายต้องเอาอธิบายมาแค่หนึ่งดวงแล้วก็ค่อยๆคุยกัน ซึ่งตอนนี้เวลามันไม่พอค่ะนะ เดี๋ยวเราเรียนผสมกันก่อน นะ แล้วอันนี้แค่ เริ่มต้นนะ